3 2 1
เพราะเราคือครอบครัวใหญ่ครับ เราต้องใช้เต็นท์ 2.1 เปิดข้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของตัวเปิดข้างเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียด ผมก็มีนี่นะครับ เต็นท์ตัวนี้น้ำหนักประมาณ 90 กว่ากิโลนะครับ ผมก็ใส่เป็นตัวอลูมิเนียมนะครับ กันแดดข้างรถแบบอลูมิเนียมนี่ครับ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดดูทีละส่วนเลยครับ วันนี้เต็นท์ที่ใส่รถมานี่ก็ใช้เป็นตัวเอเวอเรสต์นะครับ เต็นท์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะครับ เราก็เลยต้องเซ็ตโช้คเซ็ตอะไรหน่อยนะครับ ให้เขาแบบรถไม่ยวบมากนะครับ ถ้าเกิดเราใช้เต็นท์น้ำหนักเยอะก็ต้องควรเซ็ตโช้คหน่อย เดี๋ยวมาดูด้านข้างนี่ก็คือเป็นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เป็น FON แบบนี้นะครับ นี่ครับ ตีแบรนด์มาแบบว่าแผ่นแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ แต่เรายังไม่แกะนะครับ เพราะเราอยากจะใหม่อยู่ แล้วก็ส่วนตัวคานเนี่ยผมใช้เป็นคานอลูมิเนียมโปรไฟล์เลยนะครับ เพราะว่าแข็งโป๊กครับ รองรับน้ำหนักเนี่ยจะสังเกตได้ไม่แอ่นเลยครับ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดโดยไม่ใช่ค่อนข้างประหยัดประหยัดเลยดีกว่าครับ ใช้คานอลูมิเนียมโปรไฟล์ไซส์เนี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเต็นท์กันเลยนะครับผมอ่ะขั้นแรกนะครับเขาก็เป็นจุดล็อกแบบนี้นะครับ เราก็กดแบบนี้ กดปุ๊บเอาขึ้นมาอย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นเชือกอย่างนี้ กดลงมาไม่ยากครับไม่ซับซ้อนครับ อันนี้เป็นเต็นท์ตัวท็อปเลยครับ ผมอาจจะได้เต็นท์ชุดเนี้ย ชุดสุดท้ายก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะไม่ได้เอาเข้ามาแล้วก็เป็นไปได้นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนึงว่าเพราะอะไรผมถึงเอาเข้ามาไม่ได้แล้วอ่ะนี่เราก็ดันขึ้นไปเลยครับ ไม่มีอะไรครับ เป็นเปิดตัวนี้ 2.1 สุดยอดครับผมดูที่นอนครับ นี่ครับที่นอน สุดยอดครับโหเดี๋ยวไปดูด้านข้างครับ ช่างกล้องไปดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ ค่อยๆดูรายละเอียดนี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีที่เกี่ยว นี่ตัวนี้ <laughs> นั่งรอขึ้นเต็นท์หรือนั่งรอป่วนไม่รู้นะครับ แล้วก็ตัวเต็นท์นะครับ นี่ครับโอ้โหใส่เชือกนะครับ นี่ครับ FON ครับผมโอ้ FON นี่เขาก็มีตัวเกี่ยวเชือกมาให้อย่างนี้นะครับแล้วก็เอาที่เกี่ยวเชือกลงนะครับ ลงมาข้างๆนี้นะครับ นี่นะครับผมไล่ก่อนนะครับ
ชี้ระวังแม่เหยียบนะ
เขาก็จะมีเชือกให้ดึงตัวนี้ด้วย นี่นะครับ โอเค แบบว่าประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนี่ผมชอบเชือกมากเลยครับ ตัวเชือกเนี่ยเราก็ข้ามไปนี่เลยนะครับ เนี่ยเขาให้เชือกมาโอ้โหเชือกผมชอบเชือกมากเลย ดูสิครับ FON หมดเลยครับ แล้วก็โยนเชือกไปเลยนะครับฟึ่มอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงบันไดออกมานะครับ บันไดนี่เขาก็จะ
ชี้ถอยแม่จับแป๊บนึงได้ไหมแม่จะถอยได้แม่ถอยด้านข้าง
อ่ะขึ้นลองขึ้นมานี่ครับ ลองขึ้นมานี่หน่อยครับ ทิ้งร่มไปก่อนครับช่างกล้อง
คือก่อนคือก่อน
นี่นะครับมาข้างในก็จะเป็นแป๊กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดเขาออกนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะดึงออกมานะครับโอเคอ่ะ หลังจากที่เราดึงบันไดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกดเขาลงอย่างนี้นะครับ นี่มาตรงนี้ครับผม คือตรงนี้เราปิดสำรูปไปให้แล้วนะครับ คือปกติมันจะเป็นพลาสติกนะครับ มันจะนานๆแล้วมันจะแข็งกรอบได้เราก็ต้องสุดท้ายเราก็ต้องเปลี่ยน ก็เลยตัดสินใจสั่งโรงงานปิดไปเลย ต่อไปการกางนะครับเดี๋ยวช่างกล้องถอยไปนะครับเราก็จะกดลงมานะครับ
แสบตามากเลยอ่ะ
กดลงมาอย่างนี้นะครับ เราดึงบันไดให้สุดเลยนะครับ ถ้ารถสูงมันจะลำบากหน่อยนี่ดึงบันไดให้สุดแล้วก็ ท่านี้เลยครับ ไม่ซับซ้อนครับเนี่ยอันนี้โช้คเขาจะอันนี้มากเลยครับ ยืดหยุ่นเนี่ยครับ slow มากเลยโช้คเขา slow มากเลยครับ slow มากเลยครับนี่ครับ เราก็ดึงลงมาดึงลงมาเสร็จแล้วนะครับ ลักษณะบันไดจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือจริงๆตอนขึ้นอ่ะมาใกล้ๆครับ ตอนขึ้นต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องแข็งๆอย่างนี้นะครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้ จะไม่ได้นะครับ ต้องลักษณะ ต้องลักษณะ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องกดบันได ไม่ได้ต้อง นี่ครับ ต้องลักษณะนี้นะครับ นี่พอเราขึ้นแล้วเราจะนี่ก็ดูข้างๆนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ตัวเต็นท์รอบๆ ให้ช่างกล้องพาดู เดี๋ยวกลางนี่เสร็จเดี๋ยวจะมาดูเต็นท์ดูตัว awning อลูมิเนียมด้วยนะครับ โอเค ดูเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเสียบเสาสปริงนะครับ ร้อนมากเลยครับ
ตา
แสบตา โอเค ตัดก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนเต็นท์แล้วนะครับ หัวซิปทั้งหมดก็เป็น FON แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ หัวซิปทั้งหมดเป็น FON หมดเลย ทุกซิปเลยครับ แล้วก็ไฟที่นอนเขาให้มาเป็นแบบนี้นะครับ เจาะเข้านี่เลยครับ เจาะเข้าท่อ เจาะเข้าท่อแล้วก็ร้อยเข้านี่ ไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะมี2เส้นล่างบนนะครับ มีเส้นข้างในกับเส้นข้างบน เขาก็ผ่ามาแบบประมาณนี้เลยครับ ส่วนซันรูฟนี่นะครับเขาปิดผมปิดไปแล้ว จะไม่มีอะไรแล้วข้างบนนี้ก็เป็นผ้าแบบนี้ปกติธรรมดา นี่ครับ ผมสั่งปิดไปแล้ว เพื่อจะได้ไม่มีปัญหา ผ้าเป็น dark room นะครับ ผ้าดำ แล้วก็ค่อนข้างกว้างมาก ที่นอนก็เป็นประมาณนี้แบบลื่นๆ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างหน่อย นี่กว้างประมาณขนาดนี้เลยครับ นอนได้โห4คนเลยครับ1 2 3 4ได้5 5จะเบียดหน่อย อันนี้เป็น 2.1 นะครับโหตัวท็อปครับผมบอกได้เลย หลังคา ABS นี่ครับโช้คจริงๆเขาจะมีอุปกรณ์โช้คตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับเขาจะเป็น อุปกรณ์ค้ำโช้คอะครับเขาจะเป็น บีเนียมแท่งตรงนี้แล้วก็ประกบเข้าตรงนี้เพื่อไม่ให้โช้คเนี่ยให้ฝาเนี่ยกระพึบกระพึบกระพึบตอนโดนลมครับแต่ก็ทำเป็น option มากกว่าครับแบบจริงๆแล้วก็ลมไม่น่าจะรุนแรงที่จะถึงขั้นฝาเนี่ยพับลงมาได้ถ้าจะทำเป็น option มากกว่าจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้เขาจะเป็นแค่ตัวแบบเหมือนเสียบเข้ามาตรงนี้ครับดันช่วงนี้ไว้กับดันช่วงนี้ไว้ไม่ให้โช้คเขาแบบ กระพึบกระพึบอะครับ เป็น option เสริมประมาณนี้ โอเคตัวนี้ก็เป็นซีลรอยซีลตะเข็บประมาณนี้นะครับ ก็ซีลมาก็โอเคอยู่ครับผม นี่ดูแบบชัดๆเลยนะครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปกาง awning กันข้างล่างแล้วเรามาดูตอนเก็บตัวนี้จริงๆแล้วมีผ้าหน้าด้วยนะครับแต่คง ไม่ได้กางแล้วครับเนี่ยครับผ้าหน้าก็เป็นซิปแบบนี้ต่อแบบเสื้อกันหนาวนะครับซิปชนซิปแล้วก็ออกไปแบบนี้แล้วก็ผ้าหน้ายาวประมาณ2 เมตรนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาแล้วครับก็ลักษณะเต็นท์ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ FON ตรงนู้นก็ FON นะครับแล้วก็หัวซิปต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการกาง awning นะครับโอ้โหคลิปนี้เอาแบบนานๆเลย นานๆแล้วก็โอ้โหนานมากๆเลยดีกว่า นี่ครับ ยังจัดทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ดีแล้วตรงนี้ก็เปิดปิดได้นะครับ นี่ครับ พับให้เขาตึงได้
3 2 1
ตอนนี้ผมก็กางเสร็จแล้วนะครับซึ่งดูเหงื่อผมด้านหลัง ก็ ตรงก็จะเป็นประมาณนี้เขาจะเฉียงๆหน่อย FON รุ่นนี้ รุ่นท็อปละท็อปสุดของเปิดข้างตัวนี้ละแล้วก็อาจจะเป็น ตัวสุดท้ายละถ้า ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับก็อาจจะได้ใช้กันแต่ถ้ามีเอฟเฟกต์อะไรก็คงจะเป็น ล็อตสุดท้ายแล้วคงจะไม่มีอีกแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมไอเรื่องกางเนี่ยผมคงไม่ต้องบอกแล้วเพราะว่ามีหลายคลิปมากที่ผมทำไปตามดูในคลิปเก่าๆผมแล้วกัน เนี่ยครับก็เป็นอลูมิเนียมผ้าก็เป็น ผ้าตัวนี้น่าจะเป็นผ้า 600D ไม่แน่ใจ 600 น่าจะเป็นผ้า ripstop ครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับขึ้นมานี่เลยครับช่างกล้องครับขึ้นมาบน นี้ครับขึ้นบนฟุตบาทครับ นี่ครับตัวนี้ก็สกรีนตรงนี้มานะครับไม่รู้โรงงาน สกรีนมาเนี่ยคนให้ใครมองก็ไม่รู้นะครับ เพราะไม่เข้าใจเหมือนกัน
เดินมา เดินมา
เดี๋ยวเอายางไปให้คุณลูกก่อนนะครับ ต่อยัง สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วกับการสาธิตและการรีวิวเต็นท์ตัวนี้ดูข้างในและลักษณะคุณภาพของเขาว่า คุณภาพเขาเป็นยังไงก็โดยรวมก็ผมว่าไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ตัวละ หลายหมื่นหรือตัวละเท่าไหร่มันก็สุดท้ายนี้มันก็อยู่ที่เราเลือกใช้งานแม้แต่กระทั่งรถเองก็เหมือนกัน อยู่ที่ความเหมาะสมของ
เงินในกระเป๋า
ของครอบครัวของเราแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
ได้
ก็แล้วแต่ <laughs> อย่างคันนี้ก็มารีวิวให้ดูก็คันนี้ก็เปลี่ยนโช้คมาเป็นโช้คฮอตบิทนะพูดให้เขาหน่อยพูดยี่ห้อเขาหน่อยนี่นะก็เป็นโช้คฮอตบิท เบรกแล้วก็ล้อก็เปลี่ยนมาครับล้อก็เป็นล้อใหญ่หน่อยแล้วก็ เบรกก็เป็นเบรกของ Brembo จานใหญ่กันเลยทีเดียว ครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวให้ไปดูด้านหน้ารถหน่อยครับ อันนี้น้องก็กำลังรอขึ้นเต็นท์อยู่นะครับคงไม่ได้ขึ้นแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับผมว่าก็ดูดีเลยทีเดียวนะ ลงตัวนะครับเพราะว่าเป็นสีดำ ตัดเทาแล้วก็รถคันสีดำ awning สีดำมันจะดูแบบ ผมว่าดูโอเคอ่ะมันไม่อึมครึมอ่ะครับมันจะเบรกหน่อย ผมว่ามันลงตัวนะ สุดท้ายนี้ก็ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวก่อนจะสุดท้ายเนี่ย อันนี้ลาไปแล้วเดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการเก็บด้วยว่าเก็บยังไงก่อนอื่นเราก็ต้องเอาเสาสปริงออกแล้วก็ดันเต็นท์ขึ้นไปแค่นี้ไม่มีอะไรมาก ก็ ตอนเก็บเนี่ยไม่ต้องสาธิตมาช่างกล้อง
สาแล้วก็ขอบคุณเครดิตจากพี่เขาด้วย
อ๋อเดี๋ยวขอบคุณเครดิตจริงๆแล้วพูดมาตั้งนาน ไม่ใช่รถผมนะ <laughs> เขามาให้ผมรีวิว
ก็ขอบคุณผู้อุปการะคุณ
ใช่ขอบคุณนะครับที่เขามาลองเต็นท์ผมก็เลยจัดให้เขาครับเป็น 2.1 ตัวนี้นะครับก็โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บกันเลยจริงๆผมไม่อยาก เหนื่อยมากเลยไม่อยากเก็บเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
มีความสุขอย่างที่เราเป็นเหอะวะบางทีคนเรามันมีความสุขเพราะว่าเราพยายามจะตะเกียกตะกายไปเป็นอะไรบางอย่างที่เรายังไม่ได้เป็นแล้วเชื่อว่าแบบนั้นจะมีความสุขอ่ะช่วยมีความสุขในสิ่งที่มึงเป็นตอนนี้เลยได้ไหมมีความสุขในแบบที่เราเป็นตอนนี้เลยไม่ดีกว่าหรอตัวเราก็ยังต้องเป็นตัวเราที่มีความสุขอ่ะ
กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาโฟกัสที่ความสุขของตัวเอง เวลาที่เรามีความสุข เวลาที่เราเติมเต็ม เราจะสามารถดูแลคนอื่นได้ สิ่งนี้ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่เป็นความเคารพในตัวเอง เห็นค่าในตัวเอง และเราจะแข็งแรงมีพลังในการดูแลคนอื่นต่อไป
ความสุขทุกคนเท่ากันครับ แต่แค่ไม่เหมือนกัน เท่านั้นเอง บางคนชอบนอน บางคนชอบเที่ยว บางคนชอบวาดรูป ทุกอย่างที่ทำล้วนเป็นความสุขทั้งนั้นนะครับ